OTOPขายดีSME ขายรวยมาแล้วนะครับ วันนี้นะรายการ OTOPขายดีSME ขายรวยนะครับออกอากาศจันทร์ถึงเสาร์9โมงเช้าทางสยามธุรกิจแชนแนลครับเราอยู่กับ OTOP และก็ SME เป็นประจำครับเพื่อนำเสนอให้คุณได้ประชาสัมพันธ์ได้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับและวันนี้ข้างๆเราครับเชิญแนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมปริศ รังสิมานนท์นะครับ หรือว่าบิ๊กนะครับ ผมเป็นผู้บริหารของบริษัท PARICH Fertilizer นะครับ เราเป็นผู้จัดจำหน่ายและก็ตัวแทนจัดจำหน่ายทั้งหลายของ PARICH นะครับ เป็นปุ๋ยสูตรใหม่ เป็นปุ๋ยเทคโนโลยีใหม่ครับ PARICH พารวยรวยด้วยเทคโนโลยีครับ
ครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันครับกับคำว่ารวยด้วยเทคโนโลยีและก็ปุ๋ยสูตรใหม่เนี่ยปุ๋ยนี้เหมาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดปลูกอะไรนะครับตอนนี้ไปทำความรู้จักกับผู้ให้การสนับสนุนก่อนนะครับขอบคุณมากครับ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรนะครับ OTOP ขาย OTOP สายบัวนะครับ OTOP 5 ดาวครับความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานครนะครับ เฮียชุนคาวบอยธนบุรีครับเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอยครับ ไร่กาแฟประชุมพรนะครับจากต้นชนถ้วยจากไร่ถึงร้านปลอดภัยจากสารพิษครับ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน มาเลสตาครับอาหารนกกรงหัวจุกมาเลสตามีดีที่สมุนไพร อิฐบล็อกนาโนอิฐสร้างบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัดครับดราก้อนสปิริตครับเครื่องดื่มที่ขายดีขายเร็วขายรวย เคที่โกครับผลิตภัณฑ์เพื่อความงามออนไลน์ยอดขายนับล้าน ยูลูกชิ้นปลาเยาวราชน้ำซุปเหนือชั้นลูกชิ้นขั้นเทพ เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ทวินไมไทยอิงนะครับพิธีกร2ภาษาฮาแพ็คคู่นะครับอ่ะเรื่องนี้มาดูของจริงกันเลยนะครับในห้องส่งแบบนี้นะฮะ3ถุงข้างหน้ากับ หลายโบชัวที่วางบนโต๊ะเชิญคุณแนะนำปุ๋ยชื่อว่าพาริส ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็น PARICH เนี่ยเราพยายามเน้นทางความแตกต่างทางด้านเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีขึ้นมานะครับ
ครับ
ไม่ว่าตัวไหนก็ตามที่ผมมาโชว์ในวันนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ทั้งสิ้น
แตกต่าง
ของเราเนี่ยเราแตกต่างเหมือนอะไร
ครับ
เราแตกต่างเหมือนกับที่หลอด LED เนี่ยมาแทนหลอดกลมนะครับเราแตกต่างเหมือนกันที่คูโบต้ามาแทนควายไถนานะครับ
โอเค โอเค
ทุกอย่างเป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ยอมรับแล้วมาทั่วโลกนะครับเช่นถุงสีฟ้าที่มองเห็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มาจากอเมริกานะครับ
ครับ
มีใช้แล้วทั่วโลก 70 ประเทศ แต่ผมเนี่ยแหละ PARICH ผมเป็นคนที่นำเข้ามาในเมืองไทยเป็นคนแรกนะครับเป็นบริษัทแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ คนเนี่ยชาวนาใช้อยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่รู้ถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเนี่ยบางทีดินก็
ครับ
เสียบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยอัดอะมิโนหรือว่าอัดโปรตีนเข้าไปอยู่ในเม็ดเดียวกันเป็นที่แรกของประเทศไทยที่เดียวของที่แรกๆของโลกด้วยซ้ำที่เรามาทำนะครับตัวสุดท้ายด้านขวามือเนี่ยนะครับเป็นตัวที่เรานำเทคโนโลยีมาจากญี่ปุ่นนะครับปุ๋ยที่ดีที่สุดเนี่ยคือปุ๋ยที่ทำมาจากกระดูกทำไมปุ๋ยของญี่ปุ่นทำไมทำให้ผลไม้ญี่ปุ่นเนี่ยถึงมีคุณภาพถึงอร่อย
อืม
อันนี้เนี่ยเราก็ไปเอาเทคโนโลยีของเขามา เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยทุกอย่างเราแตกต่างด้วยเทคโนโลยีของจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่นี้เราแตกต่างด้วย packaging ด้วย ถ้าดู packaging ปุ๋ยของผมจริงๆเนี่ยทุกตัวเนี่ยเป็นปุ๋ยที่มีความ
อืม ครับ
เด่นด้วยดีไซน์นะครับแม้กระทั่งอันนี้นะครับปุ๋ยน้ำจะให้ดู ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยปุ๋ยน้ำเนี่ยเขาอาจจะปุ๋ยน้ำเป็นขวด
อืม
เรามองเห็นมาเยอะแยะแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยเราก็เอานวัตกรรมใหม่ทำไมปุ๋ยน้ำมันต้องเป็นขวด
ครับ
ขวดเนี่ยใช้ไม่หมดด้วยซ้ำผมก็เลยใช้เหมือนแฟซ่าเป็นซอง
ครับ
นะครับเราก็เลยนวัตกรรมใหม่ มันไม่ใช่แค่นวัตกรรมในเทคโนโลยีที่ของปุ๋ยที่เอามาใส่ข้างใน มันคือนวัตกรรมทางด้าน packaging ด้วยซ้ำนะครับ
ผมคิดแบบนี้ฮะคือในโลกของความล้ำสมัยหรือนวัตกรรมความทันสมัยเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในโลกอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันสามารถพัฒนาได้หมด วันนี้เนี่ยความทันสมัยที่สุดเนี่ยเมื่อมันอยู่ในโลกของการเกษตรเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
คุณใช้ปุ๋ยรู้จักปุ๋ยอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าแล้วปุ๋ยไหนล่ะทันสมัยที่สุด ผู้ใช้เองก็ตอบไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยเราใช้เพราะความทันสมัยหรือใช้เพราะโปรโมชั่นชิงทองหรือใช้เพราะว่ามันแจกของขวัญแจกเสื้อยืดแต่วันนี้ถ้าคุณจะเลือกซื้อปุ๋ยที่ทันสมัยที่สุด
ใช่
วันนี้เนี่ยคนคนนี้คือคุณ
ใช่ครับ ปริศ
ปาริศรังสิมานนท์เนี่ยเขาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเพื่อจะไปเอาเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของปุ๋ย
ใช่ครับ
มาขายให้กับพี่น้องเกษตรกรของคนไทย
ใช่ครับ
ถูกต้องคุณพูดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่จริง
แล้วก็ตั้งแบรนด์ของคุณชื่อว่าพาลิส
ใช่ครับ
ซึ่งแปลว่าพารวยอ่ะริสที่แปลว่ารวยอ่ะ
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องย้ำแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าพี่น้องเกษตรกรอยากทดลองอยากเริ่มต้น กับนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆเรื่องของปุ๋ยก็ลองมาใช้ยี่ห้อนี้ดู
ถูกต้องครับ
ดังนั้นอ่ะปุ๋ยเนี่ยมันจะต้องตอบโจทย์เรื่องอะไรมั่งต้นไม้โต
ต้นไม้โต แต่จริงๆเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดคือผลผลิตมากทำให้เกษตรกรเนี่ยรวย
ผลผลิต เห็นเมื่อกี้คุณพูดถึงเรื่องดินด้วยเหรอบำรุงดินเหรอ
นะครับ ใช่ครับ ของเราเนี่ยนำมาด้วยเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเกษตรกรต้องดีอย่างเดียว
โอเค
ตอนนี้เราข้ามจุดนั้นไปแล้ว
อืม
เราต้องทำให้สิ่งแวดล้อมดีด้วยนะครับ
โอเคเพราะว่าคนปลูกแล้วเนี่ยถ้าดินมันเสียเนี่ยก็ไม่รู้จะปลูกอะไรต่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นดินมันก็ต้องดีต้นไม้ก็ต้องโตผลผลิตก็ต้องงอกงาม
ใช่ถูกต้องครับ ใช่ ใช่เราต้องรักษาดินไม่ให้ถึงลูกหลานด้วยนะครับ
แล้ว นะครับเมื่อคุณลงทุนถึงจุดหนึ่งเนี่ยความคุ้มค่ามันกลับมาเอง
ถูกต้องครับ
นะครับราคาสูงกว่าทั่วไปไหม
ราคาอาจจะสูงกว่าหน่อยแต่เราต้องดูความคุ้มค่านะครับเหมือนกับพริกขี้หนูเนี่ยทำไมแพงกว่าพริกทั่วไปทำไมคูโบต้าถึงแพงกว่าควายทั่วไป
โอเค อืม ก็แน่นอนนะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรามาชนะคนอื่นเรามาเหนือคนอื่น เราต้องถ้าเราอยากจะให้ดีถ้าอยากเรารวยเท่าอเมริกาเราก็ต้องพัฒนาไปให้เขาแล้วผมเนี่ยพาริชพูดจริงๆผมจบจากอเมริกาจบจาก
ครับ ครับ
MIT สถาบัน ที่หนึ่งทางด้านเทคโนโลยีนะครับผมเลยต้องการที่จะเอาเทคโนโลยีจากเมืองนอกเนี่ยมาช่วยพัฒนาเมืองไทย การที่จะพัฒนาเมืองไทยเนี่ยเราต้องพัฒนาด้วยเทคโนโลยีนะครับอยากให้ชาวนาไทยเนี่ยก้าวไกลไปทั่วโลกเราจะก้าวไกลไปได้ยังไงถ้าคุณภาพของการผลิตเรายังไม่ก้าวไกล
ครับ
เพราะฉะนั้นผมนี่แหละพาริชผมต้องการที่จะก้าวไกลไปด้วยเทคโนโลยี
เชิญคุณกิ๊กซี่ครับ
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire proudly present the PARICH Fertilizer. We can say that it's the new innovation and technology of the fertilizer. So for those of you who want a great quality products for your farm, don't forget to contact the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP SME.
โอเคเลยนะครับวันนี้นะครับผมอยากจะจบเรื่องนี้แบบนี้ว่าประเด็นก็คือว่าพี่น้องเกษตรกรครับเราซื้อปุ๋ยด้วยเหตุผลอะไรซื้อเพราะโปรโมชั่นหรือซื้อเพราะมันเป็นเทคโนโลยีที่ดีจริงๆก็ฝากไว้ว่ามีคนที่ตั้งใจที่จะสร้างปุ๋ยใหม่เพื่อตอบโจทย์เรื่องของการเกษตรแบบพาริชพารวยแบบนี้วันนี้รถไถมันราคาสูงกว่าควายนะครับแต่คุณใช้รถไถเพราะมันตอบโจทย์นี้ใช่ไหมครับขอบคุณมากฮะพาริชพารวยครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละฮะก็แบบนี้เลย OTOPขายดี SME ขายรวยครับ มันก็ต้องลองนะพี่นะ